ทุกคนตั้งใจ บางทีก็ตั้งอยู่แล้วนะ รวบรวมกำลังใจฝังตัดขันธ์ห้าทั้งหมด ตัดความห่วงใยในร่างกายของตัวเองเสียหมด ตนเองก็ดีญาติพี่น้องก็ดีบุคคลที่สืบเนื่องก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดี ตัดให้หมดไม่หวังการเกิดต่อไป และทุกคนตั้งใจอาราธนาบารมีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหมด พรหมและเทวดาทั้งหมดตลอดถึงท่านผู้มีคุณทั้งหมด ขอให้มาช่วยให้บรรดาข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย มีกำลังใจแจ่มใสเห็นภาพต่างๆและชัดเจนตามความเป็นจริงทุกประการ เวลานี้ขอทั้งสามคนและทั้งหมดนะแต่ว่าจะปรารภกับสามคน ปรารภกับสามคนทั้งพระก็ดีเณรก็ดีวาสกวติกาทั้งหมดก็ดีที่ทำได้แล้ว น้อมจิตตามไปด้วยขอทุกคนเวลานี้ตั้งใจ เคลื่อนขึ้นไปสู่บรรทุกกำพลศิลาอาสน์ อัญเชิญเห็นนิยาชัดเจนแจ่มใสไหม
ชัดเจ้าค่ะ
ชัดเจ้าค่ะ
ชัดเลยนี่ปราณีนี่ก็ฝึกเป็นวันที่สี่นะ ปราณีนี่ฝึกเป็นวันที่สี่ฝึกวันต้นภูสอนก็ได้วันที่สองภูแนะนำทางเที่ยวเมื่อวานนี้เป็นวันที่สามฝึกปุพเพนิวาสานุสติญาณวันนี้ฝึกญาณแปด โยมปรุง ท่านปู่ ทรงเครื่องสีอะไร
ท่านบอกว่าเตรียมวันพระสีทอง
เป็นด้านสีทองนะ
ครับ
ให้เตรียมแน่ พระวันพระนะ
ครับ
เป็นนั้นว่าท่านมีเครื่องประดับประจำจริงๆของท่านมันเจ็ดสีนะ แต่ว่าใครเห็นสีอะไรก็ได้ทั้งหมดไม่ผิดนะ เอาละเอางี้ดีกว่าทุกคนเห็นสภาพบรรดุกบลแจ่มใสไหม
แจ่มใสเจ้าค่ะ
แจ่มใส
แจ่มใสนะขอแจ่มใส ตอนนี้ไปนะมันจะไหว้ท่านและท่านปู่ท่านย่า และก็บรรดาท่านผู้มีพระคุณทั้งหมดขอรับเชิญท่านมาท่านมาพร้อมหรือยัง
มาแล้ว
พร้อมแล้วเจ้าค่ะ
แจ่มใสไหมโยมตรง แจ่มใสดีไหม แจ่มใสดีนะไหว้ท่านขอบคุณท่านนะ ขอบารมีของทุกท่านช่วยตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าจะเข้านิพพาน ขอให้อย่าให้กำลังใจข้าบรรดาข้าพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ต้องเสียเวลา จับมิจฉาทิฏฐิเข้ามาเป็นเจ้าของกำลังใจ จะทำสิ่งใดก็ดีให้เป็นมิจฉาสัมมาทิฏฐิเดินทางตรงสู่พระนิพพานโดยเฉพาะทางอื่นไม่เอา ตอนนี้ไปขอทุกคน เบนกายไปเข้าพระจุลามุนีเจดีย์สถาน เห็นองค์สมเด็จพระจิตมารคือพระเจ้าในนั้นชัดเจนแจ่มใสไหม
ชัดเจ้าค่ะตรงค่ะ
ชัดเจนเจ้าค่ะ
สว่างมากไหมวันนี้
สว่างมาก
สว่าง
วันนี้สว่างมากดีไหมดีกว่าวานใช่ไหม
เจ้าค่ะ สว่างมากกว่าเจ้าค่ะ
สว่างมากกว่านะ อันนี้นะ อันนี้ทั้งหมดเราก็อยู่ตรงที่นี้ไหว้พระพุทธเจ้า นั่งอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ ขอรัตนาบารมีของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าธรรมใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสงเคราะห์แนะนำสั่งสอนบรรดาพุทธบริษัท ให้รู้เท่าถึงความตามความเป็นจริง สิ่งนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องการที่สุดคือพระนิพพาน ขอบรรดาข้าพุทธเจ้าทั้งหลายเราทั้งหมดในตอนนี้นะ จงเป็นผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพานในชาติปัจจุบันตายเมื่อไรเพราะไปนิพพานเมื่อนั้น ดูตัวเราใสดีไหม
ใสเจ้าค่ะ
ใสเลย ปราณีก็เก่งนะ ให้เชิญใสวะลูก
ใสเจ้าค่ะ
ยมปรุงนะ
ใสครับ
นี่ใสแจ๋วสว่างมากใช่ไหม
เจ้าค่ะ
สว่างมากเจ้าค่ะ
ทุกคนก็สว่างมากนะไอ้เรื่องของสว่างสว่างนี่อย่าไปเทียบกับพระเจ้ากันนะ อย่าไปเทียบกับพระพุทธเจ้ากัน เราไปเทียบธรรมดาเพราะว่าสภาพของเรามันสภาพคล้ายๆหิ่งห้อย ที่อยู่กับแสงอาทิตย์นะ
ใช่เจ้าค่ะ
หรือว่าเราก็สว่างของเราแต่ว่าสว่างกวานใช่ไหม ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
นี่การเห็นสภาพสว่างเห็นพระพุทธเจ้าทรงแจ่มใสเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์หรือเปล่า
ใช่เจ้าค่ะ
แย้มเจ้าค่ะ
เห็นว่าท่านแย้มตั้งแต่เราขึ้นมาถึงท่านแย้มก่อนนะท่านมายืนอยู่นานแล้วนะ
เจ้าค่ะ
จำไว้นะ ว่าการที่เราเห็นได้อย่างนี้คือเห็นบรรดุกำพลศิลาอาสน์เห็นท่านปู่ท่านย่าเห็นท่านผู้มีคุณ เห็นพระจุลามุนีเห็นองค์สมเด็จพระชินสีห์ ไม่ได้ทรงแย้มพระโอษฐ์แล้วก็ทราบอย่างนี้เขาเรียกว่าทิพยจักขุญาณ นะ เป็นนั้นว่าการเห็นทุกอย่างเขาเรียกว่าทิพยจักขุญาณ นี่ให้รู้นะ เอากันแค่นี้นะ ต่อไปก็เป็นจุตูปปาติญาณ สำหรับจุตูปปาติญาณนี่ถ้าเราจะต้องการไปล่วงรู้บุคคลที่เขามีญาติ ที่เขามีชีวิตอยู่ก็ดี เขาตายไปแล้วก็ดีแล้วก็เขามีญาติอยู่ ถ้าบังเอิญเราไปเห็นจิตอันหนึ่ง ที่เป็นจิตที่เราเรียกว่าลงอบายภูมิอันนี้เราจะมีศัตรู แต่วันหน้าไปทำเองรู้ได้นะถ้ารู้แล้วห้ามพูดนะ
เจ้าค่ะ
ทิพยคุยานก็ดีญาณแปดญาณทั้งหมดที่เรียนไปแล้วเนี่ยจงเรียนไม่เพื่อวิปัสสนาญาณ อย่าเรียนไม่เพื่อความเป็นที่ข้าคนอื่นเขาใช้ ขอพูดภาษาไทยชัดๆนะอย่าเป็นหมอดู ใครก็มาถามว่าญาติเขาตายแล้วไปไหนก็บอกถ้าเขาอยากรู้ให้เขาศึกษาวิชานี้ ถ้าเขาไม่ศึกษาเราก็จงอย่าบอก ถ้าถามว่าทำไมไม่บอกบอกครูห้ามบอก หมดเรื่องกัน แต่ขืนบอกไม่ช้าก็เสื่อม จุดเสื่อมมันมีว่าถ้าเราบอกเขาได้ไม่ช้าความทะนงถ้าความเลวเข้ามาถึงใจ เราก็เกิดความทะนงว่าเราดีกว่าเขา เมื่อเรารู้สึกว่าเราดีกว่าเขาเนี่ยเราก็เริ่มเลว ไม่ช้าความประมาทเราเกิด ดีไม่ดีถ้าบอกเขาบ่อยๆอย่างที่อยู่พยานเขารู้อยากจะรู้สภาวะความเป็นไปของชีวิตของครอบครัว ในเมื่อเราตอบพื้นที่ถูกใจเขาก็ให้เงินให้ทองอันนี้ไม่ช้าจิตมันก็ติดลาภ ถ้าติดลาภลาภมันก็เป็นเครื่องดึงคนชั่วลงอบายภูมิ ฉะนั้นจงอย่าเป็นหมอดูอย่าไปรู้ให้ใครทั้งหมด ถ้าเรารู้เรารู้ของเราคนเดียวเพราะเขาอยากจะรู้ให้เขาศึกษาเขาปฏิบัติ ถ้าเขาไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติอย่าไปรับอย่าไปทำตนเป็นขี้ข้าเขา ขอใช้ศัพท์ว่าอย่าไปเป็นขี้ข้าเขาไปขี้ข้าเขานั่นดียังดี ต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นขี้ข้าอบายภูมิอีกลงนรกไปเราเคยลงมาแล้วมันเหนื่อยมันเดือดร้อน แล้วก็เราจะเกิดเป็นเปรตอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานต้องวนไปเวียนมามันหลายชาติไปไม่เกิดประโยชน์ ฉะนั้นสำหรับจุตูปปาตญาณต่อไป ก็อยากจะถาม ก็อยากไอ้คำถามเนี่ยไม่ใช่ถามและตอบนะ ให้ทุกคน นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ข้างหน้า ขอบารมีของพระองค์ช่วยที่ทำอย่างนี้นะเป็นการป้องกันความทะนงตนนะ หรือว่าอย่ารู้เองอย่าเห็นเองถ้าต้องการรู้เองเห็นเองเมื่อไรไม่ช้าก็พลาดไปวันกิน เราจะต้องยึดพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เพราะการยึดพระพุทธเจ้ามีประโยชน์มาก นอกจากจะรู้ของจริงแล้วจิตเราก็ไม่ห่างจากพระพุทธเจ้า ถ้าจิตเกาะพระพุทธเจ้าอยู่เขาเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐานตายแล้วไม่ไปไหนแล้วก็ไปนิพพานเราเอาสองทางเลยนะ ไอ้นอต่อนนี้ไปนมัสการองค์สมเด็จพระจอมไตรสุธร และราทูลถามองค์สมเด็จพระชินวร ว่าพระเจ้าตากสินเวลานี้อยู่ที่ไหน
อยู่ดุสิตค่ะ
อยู่ดุสิตเลยยมปรุงอ่ะ
อยู่ดุสิตครับ
ปราณีลูกอยู่ที่ไหน
อยู่ดุสิตเจ้าค่ะ
ดุสิตเลย เวลานี้พระเจ้าตากสินเสด็จมาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วเจ้าค่ะ
มายืนอยู่ข้างหน้ายิ้ม ห้องเปียมายักมีวะเนี่ย
เจ้าค่ะ
เท่าแก่นี่ไม่มีห้องเปียนะ นี่อย่าปรุงเน้นเปียป่ะ
ท่านทำไม่เห็นหนังเปีย
ฮะ
ท่านทำเป็นเต็ก
ไปล้อเขาที่ล้อเขาห้องเปียก็ออกมาที่ จริงเมื่อกี้มาเป็นเทพบุตรใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เป็นเทพบุตรที่จะเป็นล้อเด็กที่หน้า มันเป็นเจ้าเป็นนายแล้วนะ เวลานี้ท่านอยู่ดุสิตนะ ดีมากแต่นั้นแม้นี้ที่มานี่ทรงสีอะไรนะ ดูที่ ต้องถามพระพุทธเจ้ายึดบารมีพระเจ้าจะใช้กำลังใจเอง
สีขาวเจ้าค่ะ
ครับ สีขาวใสใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ใช่ถูกต้อง อันนี้ถูกไม่ใช่สอบทุกคนทำใจตามนี้นะ ถ้าใครเห็นว่ายังไม่ขาวต้องขัดจิตให้เราเห็นสีใสให้ได้ที่เห็นสีไม่ขาวใสก็แสดงกำลังใจยังอยากอยู่ ถ้ารวบรวมกำลังใจทันทีว่าไอ้มนุษย์โลกที่ว่าโลกของโลกนี้ฉันไม่ต้องการฉันต้องการนิพพาน ตัดสินใจให้มันจริงใจแบบนี้มันถูกทุกอย่าง แต่ว่าอย่าลืมพระพุทธเจ้านะ ทิ้งพระเจ้าไม่ได้ ตอนนี้ท่านทรงเครื่องทรงสีใส มาต่อว่าฉันนะมารู้แล้วถามให้มา เขาไม่ได้ถามตัวเขาถามเด็กๆให้เด็กทดสอบเด็ก ตอนนี้ไปซึ่งนี่เป็นการเป็นจุตูปปาติญาณเรารู้เรื่องคนอื่นนะ รู้ว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยตายไปแล้ว จากความเป็นคนก็ไปเกิดชั้นดุสิต แต่ลองถามพระเจ้าตากสินดูที่ ว่าคนที่ถูกประหารชีวิตอย่างพระเจ้าตากสินทำไมไปเกิดชั้นดุสิต ตรงท่านตอบว่าไง
ท่านบอกที่ประหารไม่ใช่ท่าน
มา ไม่ใช่เลย โอ้โหเปล่าเทวดา
ท่านปรารถนาพุทธภูมิ
ถูก เนี่ยตัดบัตรถูกแล้วถ้าไม่ถูกประหาร ยอมลงถามท่านตอบถูกแล้วถูกต้อง ว่าถ้าไม่ปรารถนาพุทธภูมิการนำกำลังทัพออกไปแค่500 คน ฟันป่าข้าศึกมันไปไม่ได้หรอกถ้าพุทธภูมิเขาทำได้ แล้วไปรวบรวมกำลังคนไปก็ไม่มีทุนไม่มีรอน ไม่มีเงิน แล้วต่อมารวบรวมกำลังคนได้แค่ 5,000 คนสามารถตีพม่าข้าศึกตั้งเอกราชของชาติไทยได้มันไม่มีที่ไหน ถ้าไม่ใช่พุทธภูมิวิสัย ยมปรุง ถามท่านที่สมัยนั้นยมปรุงเกิดกับท่านหรือเปล่า
ท่านบอกเกิดครับ
องค์สูงเนี่ยนะเกิดนะ
ครับ
เป็นอะไร
เป็นพ่อค้ามาจาก
นะ เป็นอะไรนะ
เป็นพ่อค้ามาจากเมืองจีน
ตะแปะเลย อ๋อใช่แล้ว ตะแปะแล้วเดินสลอมเดินสำเภาใช่ไหม
ครับพ่อค้าสั่งสำเภา
แค่รองเท้าสำเภาถูก อันนี้เห็นอยู่นะจึงได้ถาม ท่านก็ตอบถูกอันนี้ถ้ารู้เรื่องของเรานี่นะ มันเป็นปุพเพนิวาสานุสติญาณนะ ถ้ารู้เรื่องของท่านว่าท่านตอบให้เราทราบว่าสมัยท่านคือเราเป็นพ่อค้าอันนี้ถูกต้อง เป็นพ่อค้าสมัยนั้นน่ะมาสูบยา เขาเรียกกล่องยาใหญ่ๆเปล่า
สุ
ฮะ
กล้องยาวๆครับ
กล้องยาวๆกล้องยาวฟินนะนี่
กล้องเหมือนกล้องยาฝิ่น
ทั้งกล้องยาวๆไอ้กล้องงอๆก็มีกล้องยาวฝิ่นก็มีเพราะข้าสมัยนั้นก็ใช้แบบนั้นก็ใส่ก็ใช้หมดก็จริงเขานิยมนะ คือไม่ใช่ของเลว อันนี้เราก็ทบทวนไปถึงพระเจ้าตากสินพอเราทบทวนถึงพระเจ้าตากสินเนี่ยมันไม่มีภัยนะ แล้วก็ต่อมาแล้วก็ย้อนลงมาอีกนิดหนึ่ง ว่าพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ย พระองค์จริงๆไม่ได้เคยเป็นเผ่าพันธุ์กษัตริย์มาก่อน ก็เป็นลูกเจ๊กพ่อค้าข้าวใช่ไหม ลูกปราณีใช่ไหมลูก
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่นะ เป็นลูกเจ๊กพ่อค้าข้าวแต่สมัยนี้ก็เรียกพ่อค้าลงสีแต่สมัยลงสีนั้นลงสีไม่มี เป็นพ่อค้าข้าวแต่ก็ไม่ใช่คนจนเป็นคนรวย แต่ก็อยากจะถามพระเจ้าตากสินจะยึดบารมีพระพุทธเจ้าก่อนนะ ให้พระเจ้าตากสินทรงตรัส ว่าพระอาศัยบุญบารมีอะไรของพระองค์ จึงเป็นปัจจัยให้หนึ่งเป็นข้าราชการที่มีความสำคัญเข้มแข็งเป็นทหารเอกที่มีความสำคัญมาก เป็นแม่ทัพที่หาแม่ทัพอื่นเก่งกล้าหาได้ยากเป็นเสมอพระองค์ และก็รายการที่สองเพราะบุญอะไรจึงบันดาลให้องค์เป็นกษัตริย์ อันนี้จุตูปปาติญาณท่านเชิญ ถามท่านว่าทำไมจึงเป็นข้าราชการมีเป็นแม่ทัพที่มีความเก่งกล้าสามารถมากทำบุญอะไรไว้
ท่านปรารถนาพุทธภูมิและเลี้ยงคนมากแล้วก็เคย เป็น ผู้ที่บำรุงศาสนาแล้วก็ กู้ชาติไทยมาหลายสมัย
นั่นแหละก็ดีก็รวมความว่าหนึ่งสังหาวัตถุได้กับทานการให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สองมีเมตตาปราณีคนที่จะมีบริวารมากต้องเป็นคนมีความเมตตาปราณีมาก และบริการที่สามมีอารมณ์ใจเข้มแข็งตั้งใจเฉพาะพุทธภูมิพุทธภูมิมีความเข้มแข็งจริงถูกต้องพระโพธิสัตว์ นะ ปราณีทูลถามท่านที่ว่าการที่พระองค์จะทรงเป็นกษัตริย์ เพราะอาศัยบุญอะไรบันดาล นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนแล้วนึกถึงพระเจ้าตากสิน จิตนึกว่ายังไงตอบทันทีเลย คำว่าเป็นทิพย์เขาไม่ใช่ปากนะก็ได้ลงรู้ทางจิตสัมผัสรับกัน ไหวไหม อายม
ไม่ไหวเจ้าค่ะ
ปรุงกันได้ไม่เป็นพวกวันที่สี่นี่เก่งมากแล้ว
ท่าน ทำให้เห็นเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีผลมากมายท่านนั่งบน แท่นแล้วก็ท่านปกครองแล้วท่านให้ความยุติธรรมทั่วไปหมด แล้วก็แจกทรัพย์สินด้วย
อ๋อ ออกมาจากฌาน ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่มีพรหมจรรย์อย่างอ่อนเกิดเป็นกษัตริย์ คนที่มีพรหมจรรย์อย่างกลางเกิดเป็นเทวดาและพรหม คนที่มีพรหมจรรย์สูงสุดก็เป็นพระอรหันต์พระนิพพาน คำว่าพรหมจรรย์นี้ประพฤติอย่างประเสริฐนะพรหมจรรย์ไม่ใช่หมายความไม่ต้องมีผัวมีเมียนะ มีการประพฤติประเสริฐทรงมีจิตประกอบด้วยเมตตาคำว่าปลูกต้นไม้มีต้นไม้มีผลมากก็แสดงมีความขยันขันแข็งมีความฉลาด หาทรัพย์สินมันได้มากแล้วก็ไม่ยอมมีความสุขเพียงผู้เดียว แจกจ่ายสงเคราะห์กับคนที่ยากจนและคนใกล้เคียงใช่ไหม อย่างนี้ก็ประกอบหนึ่งจิตเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร สามมุทิตามีจิตอ่อนโยนอิจฉาทิษยาจะนึกว่าไอ้เขาไม่ทำจึงอยากกินไม่มีอิจฉาแบบนี้ อุเบกขาไม่จะสิ้นเปลืองเท่าไรเท่าไรก็ตามช่างมันเราสงเคราะห์ให้เขามีความสุขได้ถ้ารับ ไม่ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่นะ เป็นนั้นว่าพรหมวิหารสี่ทรงตัวนะ และก็มาอีกจุดหนึ่งทูลถามนี่เป็นจุตูปาติยานนะ จุตูปาติยานนะใช้ได้นี่เขาเรียกจุตูปาติยาน มาอีกจุดหนึ่งที่พระองค์ทรงจะต้องสละราชสมบัติ ว่าการสละราชสมบัติของพระองค์เนี่ยไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นเขาลาออกแต่นี่ออกนโยบายว่าให้ถูกประหารชีวิต หนึ่งทำเป็นบ้าเสียก่อนที่จะได้ไม่นินทาในการที่หนึ่งพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รายการที่สองออกข่าวว่าถูกประหารชีวิตแต่ความจริงพระองค์ไม่ถูกประหารเป็นการหนึ่งไม่ได้ประหารก็รู้กัน รายการที่สามทรงสละราชสมบัติแล้วก็ไปบวชเป็นพระจริงจังอยู่ที่นครศรีธรรมราช อันนี้อยากจะทราบว่าเพราะอาศัยอะไรเป็นปัจจัยพระองค์ต้องทรงสละราชสมบัติ อัญเชิญถามท่านสิ
ท่านเป็นหนี้เจ๊กมาก
เป็นหนี้เจ๊กมากนะไอ้เรื่องเป็นหนี้เจ๊กมากไม่ต้องลาออกก็ได้ถามกรรมเก่า
ค่ะ
กรรมเก่าอาจจะคำว่ากรรมนี่มันหมายเลยเสมอไปนะ อาจจะเป็นกรรมดีก็ได้ ผลในความกรรมดีต้องมีความเด็ดขาด อันนี้ไม่ใช่กรรมชั่ว ลองถามเริ่มลงถาม รับไหวไหม
ท่านทำให้เห็นว่าท่านเอาเงินจากอีกคนหนึ่งไปให้อีกคนหนึ่งครับ
นั่นแหละ
แล้วท่านก็ไม่ได้ใช้เขา
อ๋อ ท่านบอกว่ามีกรรมนิดหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ถูกต้อง เรียกว่าการเงินจ่ายอีกคนหนึ่งไปให้คนหนึ่งเป็นในหน้าผู้ยืมเขาใช่ไหม ที่ไม่ได้ใช้เนี่ยโกงหรือว่าตายซะก่อน
ท่านตายซะก่อน
ตายซะก่อนถูกต้อง ไม่ได้โกง ไอ้กรรมนิดเดียวเท่านี้เป็นเหตุที่พระองค์ต้องสละราชสมบัติใช่ไหม แต่ว่าการสละราชสมบัติก็ไม่เสียผล ในตอนนั้นเมื่อสละราชสมบัติแล้วก็ยังมีบทถ้าสละก็คำว่าฆ่าเพื่อนมันเป็นการหลอกกันเพราะเป็นเรื่องการเมือง นี่ที่เรารู้แบบนี้ต้องการเป็นจุตูปปาติญาณนะไม่ต้องละเอียดละออนะ แนะนำให้ทราบ ว่าจุตูปปาติญาณเนี่ยเราสามารถจะรู้เรื่องการเกิดและการตายของคน คนที่เขาเกิดเป็นและเกิดมาแล้วก่อนจะเกิดมาจากไหนตายไปแล้วไปไหนอันนี้เรียกจุตูปปาติญาณ แต่วันนี้ถ้าเราจะไปถามก็พบกระทั่งกับบุคคลทั้งหลายที่เขามีญาติอยู่แต่มันไม่ได้อันตราย ตอนนี้สำหรับจุตูปปาติญาณให้มันเป็นประโยชน์ ก็สำหรับพระเจ้าตากสินก็ดี พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ดีอาราธนาธรรมเชิญท่านมาเลย และก็เจ้าพระยาสุรศรีก็ดี พระราชวังบวร พระเจ้ารามคำแหงก็ดี นะ หรือว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ดี ทั้งหมดนี้ตกนรกหรือเปล่า
ไม่ตก
ไม่ตกเจ้าค่ะ
ไม่ตกนะ ถ้าไม่ตกดูที่ว่า พระพุทธยอดฟ้าพระเจ้าตากสินพระนเรศวรมหาราชพระเจ้ารามคำแหง อันนี้แจ่มใสคล้ายคลึงไหม
คล้ายคนมันเจ้าค่ะ
ไม่จริง
เท่ากัน
ถ้าเท่ากันนะ และไปดูเจ้าพระยาสุรศรี สมเด็จพระราชวังบวร
ท่านสว่างกว่า
ให้สว่าง
สัพยาสุรสีครับ
โดยให้แน่เลย
องค์อื่นทรงสีขาวแต่ องค์หลังนี่สีแดงนะคะไม่
สีแดง
ครับ
ขาว
ท่านเรศวร สีแดงในพระนเรศวรเนี่ย พระนเรศวรถ้ามาเต็มตราพระจะมาสีแดงและตาหน้าใหญ่ตาใหญ่ การได้มาในสภาพนรก ถ้ามาในภาคเทวดาท่านก็สวย เอางี้ดีกว่าถามว่าทุกองค์นี่เป็นพระโพธิสัตว์เหมือนกันหมดใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะ
อะไรงั้นกู้ชาติบ้านเมืองไม่ได้แล้วเจริญ ทุกองค์นี่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ แต่งั้นก็ขอให้ทุกองค์ทรงเครื่องของพระโพธิสัตว์ตามกำลังบารมีของท่านให้เต็มอัตราขอเห็นตามความเป็นจริงว่าสว่างไสวขนาดไหน
ทรงสีขาวหมด
นะ
ใสด้วย
สว่างไสวมากเจ้าค่ะ
ขาวใสเหมือนกันหมดใช่ไหม
เหมือนกันหมดเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
ขาวใสอันนี้ถูกเราไม่เกี่ยวกับปาฏิญาณนะ นี่เราถอยหลังเรื่องคนอื่นเดินหน้าของคนอื่นมันเป็นจุตูปปาฏิญาณ แต่ว่าเดินหน้าเป็นอนาคตัมปญาณนะ ต่อไปนี้ว่าคืนนี้เราฝึกกันด้านปุพเพนิวาสาญาณอันนี้เราก็ไปใช้มาละเอียดนะ ถ้าเราอยากจะรู้เรื่องของใครคนที่เกิดมามีชีวิตแล้วถ้าคนที่มีชีวิตแล้วแล้วก็มีญาติอยู่ถ้ารู้แล้วอย่าพูดนะอันตราย รู้ก็รู้เฉยๆคนนี้ตายไปปุ๊บเราอยากจะรู้มันรู้ทันทีมันลงนรกไปแล้วกลุ่มไหน แต่ใครก็มาถามคนนี้ไปไหนบอกว่าฉันไม่ได้ติดตามความดีความชั่วเขานี่ เขาทำดีเขาทำชั่วยังไงฉันไม่ทราบฉันรู้ไม่ได้แล้ว ตัดไปเลย อย่าไปรู้อย่าไปเห็นเข้าอันตรายมันจะมา ถ้าเราไปชมคนที่เขาเกลียดกันอยู่เขาเกลียดเราเขายกย่องคนที่เขาไม่ถูกกัน ถ้าเราไปตำหนิคนที่เขารักเขาก็จะหาเขาจะเป็นศัตรูกับเราอย่ารู้มาซะเลยรู้คนเดียวนะ เนี่ยตัดถ้าคือไม่รู้เข้าไม่ช้าแล้วจิตเราจะเสื่อม แล้วต่อไปก็เป็นเจโตปริยญาณ เจโตปริยญาณนี่ญาณอันนี้เรียกว่ารู้วาระน้ำจิตของคนอื่น แต่ว่าการฝึกเจโตปริยญาณนี่ต้องทุกวันต้องรู้ใจของเราเอง ตื่นมาพับจิตจับใจของเรา ดูว่ากระแสจิตของเราเป็นสีอะไร จิตจริงๆมี6สี แต่ว่าในที่นี้ขอย่อเอามาให้เหลือ3สีเพื่อจำง่าย ถ้าจิตมีสีแดง ก็เป็นจิตที่มีปีติคือยินดีเอิบอิ่มใจ แดงมากยินดีมากแดงน้อยยินดีน้อยแดงกลางๆยินดีปานกลาง ถ้าจิตมีสีดำดำมากก็กลัดกลุ้มมากมีทุกข์มาก ดำน้อยก็มีทุกข์น้อยมัวมัวก็เริ่มทุกข์หน่อยๆมีความบั่นไหวของจิต ถ้าจิตขาว ก็แสดงว่าจิตเป็นอุเบกขาแต่อุเบกขาไม่ค่อยดีนัก ถ้าขาวแล้วก็ใสไม่แก้วขัดแล้ว อันนี้จิตเป็นจิตของฌานสี่ จงปรงจำไม่ดีนะ ถ้าหากว่าจิตจะใสมันก็แก้วที่ขัดแล้วไม่มีรัศมีออกเป็นจิตของฌานสี่ ถ้าเป็นจิตของชาวบ้านธรรมดาถ้าอารมณ์เขาสบายสบายแล้วก็มันจิตก็ขาวเฉยๆขาวเฉยๆเป็นจิตของปุถุชน ถ้าขาวแล้วก็ใสเป็นแก้วเป็นจิตของกัลยาณชนผู้ทรงฌาน ตอนนี้ต่อนนี้ไปก็ขอบารมีพระองค์สมเด็จพระพิชิตมาร ได้ทรงโปรดช่วยทรงช่วยเนรมิตจิต นี่ให้เป็นดวงขึ้นไหมให้เป็นดวงกลมๆนะ จิตอันดับแรกเป็นจิตของผู้ทุชนคนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส ขอสมเด็จพระบรมโลกเทศให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหมดเห็นสภาพตามความเป็นจริงของคนที่มีกิเลสกระแส สีของจิตเป็นยังไงขอสมเด็จพระจอมไตรทำให้เห็นได้ชัดเจนแจ่มใสแต่ต้องประจำไว้ ยังไงโยมปรุง
เป็น คนธรรมดา
คนธรรมดาดิ
ขาวเป็นสีขาวดัด
อันนี้หมายความคนหนาในกิเลสเอาจิตเลว
เป็นสีดำลงไปเลยเป็นสีเทาลงไปจนดำ
จิตเลวนะ
ครับ
จะอธิบายฟังสักนิดเพื่อเป็นการใช้เข้าใจ ถ้าจิตเลวของคนที่หนาแน่นกิเลสมันเป็นก้อนเนื้อใช่ไหม มีสภาพเป็นก้อนเนื้อใช่ไหม
ใช่
หนาทึบนะ ไม่มีเลื่อมไม่มีใสไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ใช่ไหมปราณี
ไม่
ใช่สิคะ
ใช่อันเชิญใช่ไหม
ใช่
ดูว่าดูหนาทึบเหมือนกับก้อนเนื้อหรือเหมือนกับก้อนดินใช่ไหม มันไม่มีจุดปุดโปร่งนะนี่เป็นจิตของคนถ้าเห็นจิตแบบนี้แล้วก็วงหัวไว้ได้เลย ตายชาตินี้มันไปสวรรค์ไม่ได้แน่เกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ได้ จำไหม จิตที่หนาแน่นด้วยกิเลสนะอย่าลืมนะว่าไอ้นี่สำหรับเราจะได้เป็นจุตูปาติยานด้วย เคยเห็นหน้าจิตเห็นหน้าพับได้ยินชื่อพับดูจิตพับเห็นทันที จิตเป็นสีแดงก็ดีจิตเป็นสีขาวก็ดีจิตเป็นสีดำที่โมถ้ามันเป็นเนื้อเป็นก้อนทึบ ใช่ไหม ถ้าลงไปก้อนทึบแล้วคนพวกนี้วงเล็บไปเลยว่าเขาลงอบายภูมิแน่ การแก้ไม่ออก มันแก้ไม่ขึ้นแน่มันหนาได้เกินปุถุชนก็หนาเนี่ยหนาแน่เลยกิเลส พวกนี้มีอารมณ์อย่างเดียวทำชั่วอย่างเดียวอารมณ์ความดีไม่อยากจะทำ ตอนนี้ไปก็ขอบารมีพระองค์สมเด็จพระจอมไตร ขอพระองค์ยังทรงโปรดให้ข้าพเจ้าได้เห็นกระแสจิตของบุคคลผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ อัญเชิญเห็นเนี่ย
สีขาวเป็นประกายเจ้าค่ะ
ขาว สีขาวแต่ก็ยังรู้สึกเป็นแบบหนาเหมือนกับลูกอะไรปิงปองอะไรใช่ไหม
ยังประกาย เจ้าค่ะ
ใช่ไหม มันก็มีส่วนหนาที่แต่ขาว เหมือนกับไม้กลมๆอะไรมันทาสีขาวใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
นั่นนะ
แต่ก็มีมันด้วยนะ
ต้องมีมันดิต้องมีสีเนี่ยต้องมีมันใช่ไหม ต้องมีขาวแต่ว่ามันไม่มองโปร่งไม่ใช่แก้วเนี่ย
เจ้าค่ะคือแต่ว่ามันเจ้าค่ะ
ไม่เป็นแก้วใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ถูกต้องจะปรุงอ่ะเห็นเหมือนกันไหม
ครับ
นะ
สีขาว
เอาเรื่องไม่เป็นแก้วนะทึบๆพระราชทานนะการดีเห็นเหมือนกันใช่ไหม
เห็นเหมือนกันเจ้าค่ะ
ใช้ได้วันนี้วันที่สี่ต่อที่ไปขอให้ทุกคนขออาราธนาบารมีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอดูกระแสจิตของคน ที่มีกำลังใจเข้าถึงอุปจารสมาธิพระองค์ทรงนี้อยู่นะแล้วก็ ตั้งใจไว้ก่อนแล้วก็กลับพระอาทิตย์ใหม่